สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เมื่อวานก็เข้านะคะ เข้าเป็นดาว วี ไอ พี แปดสาม วันเมื่อวานเข้าแค่ดาว วี ไอ พี จ้า ออกตัวเน้นของเราเลย นี่ มาดูกันต่อจ้าว่าวันนี้จะมีเลขอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย วันนี้เด่นสองกับสี่ด้วยจ้า มาจับคู่กันดีกว่าว่าจะเอาไปคู่กับอะไรบ้าง อันแรกสองศูนย์ อันที่สอง สองหก สองเจ็ด สองแปดด้วยจ้า สองเก้า อันนี้ก็สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าจ้า ยายจื้น วันที่สิบห้า ศูนย์หนึ่งทับหกแปดรวย นี่เด้อจ้า วันนี้เราจะมาเน้นตัวไหนกันดี เอาเป็น สี่เจ็ด สองเจ็ด แล้วก็ สี่แปด สองแปดแล้วกัน นี่จ้า ตัวเน้นของเราเด้อจ้า วันที่ สิบห้า คืนนี้มาลุ้นกัน มาสอยดาวไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ รวยรวยรวย